แสงแดดยามบ่าย สาดส่องลอดช่องหน้าต่างไม้คร่ำคร่าของบ้านอุสา ฝุ่นละอองเต้นระบำในลำแสงนั้น คล้ายวิญญาณที่ถูกปลุกให้ตื่นจากการหลับไหล อุสา หญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปี ยืนอยู่เบื้องหน้ากระจกบานใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางห้องโถง มันเป็นกระจกโบราณที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น พื้นผิวมัวหมองราวกับความทรงจำที่เลือนราง แต่ในความมัวนั้นกลับซ่อนเร้นภาพสะท้อนของหญิงสาวผู้โดดเดี่ยว อุสาเป็นนักสะสมตุ๊กตาโบราณ ความหลงไหลในวัตถุที่ไร้ชีวิตแต่กลับมีเรื่องราวซ่อนเร้นอยู่ภายใน ทำให้เธอเสาะแสวงหาตุ๊กตาแปลกตาจากทั่วทุกสารทิศ บ้านไม้หลังนี้จึงเปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์ส่วนตัว เต็มไปด้วยดวงตาที่จ้องมองมาอย่างเงียบงัน วันนี้อุสามาที่ตลาดของเก่า แสงแดดแผ่จ้าจนแสบตา ฝุ่นคลุ้งฟุ้งกระจายในอากาศ แต่สายตาของเธอกลับถูกตรึงไว้กับร้านค้าเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ท้ายตลาด ตุ๊กตาตัวหนึ่ง วางอยู่บนโต๊ะไม้เก่าผุพัง มันเป็นตุ๊กตายุโรปสมัยศตวรรษที่ สิบเก้า สวมชุดทหารสีน้ำเงินเข้ม ใบหน้าซีดเซียว ผมสีทองถูกหวีเรียบ ดวงตาสีฟ้าอ่อนจับจ้องมาที่อุสาอย่างดึงดูด ราวกับมีแรงดึงดูดลึกลับ อุสาก้าวเข้าไปใกล้ ดวงตาของตุ๊กตาคล้ายมีชีวิตชีวา มันไม่ได้เป็นเพียงวัตถุที่ไร้ความรู้สึก
แต่กลับฉายแววความเศร้า
ความหวัง และความรักที่ลึกซึ้ง ราวกับกำลังมองหาใครสักคน
ตัวนี้เท่าไหร่คะ อุสาถามเสียงแผ่วเบา แม่ค้าหญิงชรา ใบหน้าเหี่ยวย่น ตอบกลับด้วยน้ำเสียงแหบพร่า ตัวนี้ไม่ค่อยมีใครอยากได้หรอกหนู ทำไมคะ อุสาถามอย่างสงสัย แม่ค้าถอนหายใจ ตุ๊กตานี้เคยอยู่กับเจ้าของที่ไม่เคยกลับมาอีกเลย คำพูดนั้นราวกับเสียงกระซิบจากความตาย มันไม่ได้ทำให้ความสนใจของอุสาลดลง แต่กลับกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นให้เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ เธอตัดสินใจซื้อตุ๊กตาตัวนั้นมา แม้ลึกๆในใจจะรู้สึกถึงลางสังหรณ์ที่บอกว่า มันอาจไม่ใช่แค่ตุ๊กตาธรรมดา คืนแรกที่ตุ๊กตามาอยู่บ้าน อุสานอนไม่หลับ เสียงลมหวีดหวิวผ่านช่องหน้าต่าง ทำให้บ้านไม้เก่าแก่ยิ่งดูวังเวง เธอลุกขึ้นมาดื่มน้ำ และเดินผ่านห้องโถง สายตาพลันเหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มในกระจกบานใหญ่ เงาคล้ายชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเธอ แต่เมื่อหันกลับไปก็ไม่พบใครอยู่ตรงนั้น หัวใจอุสาเต้นระรัวราวกับกลองศึก เธอพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากความเหนื่อยล้า แต่ความรู้สึกเย็นเยือกที่แล่นริ้วไปตามสันหลัง กลับทำให้เธอขนลุกซู่ หลังจากนั้น เสียงกระซิบและเสียงฝีเท้าแผ่วเบาก็เริ่มดังขึ้นในตอนกลางคืน อุสาได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเธอเบาๆ ราวกับเสียงลมกระซิบผ่านใบไม้ แม้จะพยายามหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ แต่หัวใจเธอกลับเต้นแรงเหมือนกำลังถูกรัก ความรู้สึกนั้นอบอุ่น และน่าหวาดหวั่นในเวลาเดียวกัน อุสาสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตุ๊กตา ดวงตาของมันดูมีชีวิตชีวามากขึ้น ราวกับกำลังจ้องมองเธออย่างใกล้ชิด บางครั้ง เธอรู้สึกว่ามันขยับเขยื้อนได้เอง เมื่อเดินผ่านมาในตอนกลางคืน เช้าวันหนึ่ง อุสาพบซองจดหมายเก่าถูกวางบนโต๊ะทำงานของเธอ มันเป็นซองสีเหลืองซีด ไม่มีใครเห็นคนส่ง อุสาสังเกตเห็นรอยนิ้วมือจางๆบนซองจดหมาย ราวกับมีใครบางคนสัมผัสมันก่อนที่จะมาถึงมือเธอ เนื้อความข้างใน เขียนด้วยลายมือโบราณที่งดงามแต่แฝงไว้ด้วยความเศร้าลึก คุณไม่ต้องกลัว ผมจะปกป้องคุณเสมอ ลงชื่อว่า ผู้ปกป้องของคุณ กลิ่นหมึกโบราณโชยมาแตะจมูก อุตสารู้สึกราวกับถูกดึงกลับไปในอดีต ลายมือที่งดงามนั้นบ่งบอกถึงความอ่อนโยนและความรักที่ยิ่งใหญ่ แต่ใครกันคือ ผู้ปกป้องของคุณ ใครกันที่ส่งจดหมายฉบับนี้มาให้เธอ หรือว่าสิ่งนั้นคือเสียงกระซิบที่เธอได้ยินบ่อยๆ เป็นใครกันแน่ จดหมายเริ่มมาถึงเธอในตอนเช้าทุกวัน ข้อความในจดหมายเต็มไปด้วยความห่วงใย ความรัก และคำสัญญาว่าจะปกป้องเธอจากอันตรายทั้งปวง อุตสาเริ่มรู้สึกผูกพันกับผู้ปกป้องของคุณคนนั้น แม้จะยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครก็ตาม อุตสาตัดสินใจค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับตุ๊กตาตัวนั้น เธอใช้เวลาหลายวันในการค้นคว้า ทั้งจากห้องสมุดเก่าแก่ และเอกสารออนไลน์ ในที่สุด เธอก็พบเรื่องราวที่น่าตกใจ ตุ๊กตาตัวนี้เคยเป็นของทหารหนุ่มชาวยุโรปชื่อไมรอน ไมรอนฝากตุ๊กตานี้ไว้กับหญิงคนรักก่อนออกไปทำศึก แต่หญิงคนนั้นเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวก่อนที่เขาจะได้กลับมา โดยไม่มีใครแจ้งข่าวให้เขารู้ หลายปีต่อมาเมื่อเขากลับมาพบเพียงตุ๊กตาที่ถูกทิ้งไว้ และสมุดบันทึกของหญิงคนรักที่พร่ำเขียนถึงเขาเพียงว่า ถ้าคุณอยู่ตรงนี้ ฉันคงไม่รู้สึกเคว้งคว้างอย่างนี้ ฉันรักคุณ ฉันคิดถึงคุณ ฉันอยากให้คุณมาอยู่ คอยคุ้มครองฉันบ้าง ถ้อยความในบันทึกทำให้เขาโศกเศร้าเสียใจแม้ตนจะปกป้องประเทศชาติ และคุ้มครองความปลอดภัยให้กับคนอื่นเป็นจำนวนมากได้สำเร็จ แต่ไม่อาจคุ้มครองปกป้องหญิงคนรักไว้ได้ เขาจึงตั้งจิตอธิษฐานว่าจะตามหานางอันเป็นที่รักให้เจอ เพื่อที่จะปกป้องคุ้มครองเธอ แล้วเขาก็นอนกอดตุ๊กตา ไม่กินอาหารพร่ำเพ้อเหมือนคนเสียสติ จนสิ้นลม ลงไปทำให้ความรักความผูกพันทั้งหมดของเขา สิงอยู่ในตุ๊กตาตัวนั้น เมื่ออ่านจบ อุตสาขนลุกซู่ เรื่องราวของไมรอนและหญิงคนรักช่างน่าเศร้าและสะเทือนใจ เธอเริ่มเชื่อว่าวิญญาณของไมรอนยังคงสิงสถิตอยู่ในตุ๊กตาตัวนั้น และเขาคือผู้ปกป้องของคุณที่ส่งจดหมายมาให้เธอในตอนเช้าของทุกวัน หรือว่าฉันคือหญิงคนรักของไมรอนในอดีตกันนะ อุสาแอบคิดเข้าข้างตัวเอง เมื่อความผูกพันของทั้งคู่ลึกซึ้งขึ้น อุสาเริ่มฝันถึงชีวิตในอดีต เธอเห็นตัวเองเป็นหญิงสาวในยุคสงคราม ที่ร้องไห้รอคนรักที่จากไป ภาพในความฝันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เธอเห็นทุ่งหญ้าสีทอง ท้องฟ้าสีคราม และใบหน้าของไมรอน ที่เต็มไปด้วยความรักและความห่วงใย อุสาเริ่มได้ยินเสียงของไมรอนชัดเจนขึ้นทุกวัน เขาเรียกเธอว่ามาเรีย เสียงของเขาอบอุ่นและอ่อนโยน เขาเรียกชื่อเธอด้วยความรักใคร่ ราวกับหัวใจสองดวงกำลังจูนกันทีละนิด เธอรู้สึกราวกับว่าวิญญาณของเธอกำลังหลอมรวมกับวิญญาณของไมรอน วันหนึ่ง เมื่ออุสามองเข้าไปในดวงตาของตุ๊กตา เธอเห็นภาพสะท้อนของไมรอน ภาพทหารหนุ่ม ในชุดเครื่องแบบเต็มยศ ใบหน้าหล่อเหลาแต่แฝงไว้ด้วยความเศร้าลึก เขาจ้องมองมาที่เธอด้วยความรักและขอบคุณ ในที่สุด ไมรอนปรากฏตัวต่ออุสาเป็นครั้งแรก แสงอุ่นของรุ่งอรุณสอดผ่านร่างโปร่งใสของเขา เขาดูแข็งแรง แต่แววตาเศร้าสร้อยอย่างเห็นได้ชัด ขอบคุณ ที่ทำให้ผมได้พบคุณ ไมรอนพูดด้วยเสียงแผ่วเบา ผมรอคอยวันนี้มานานแสนนาน เขาขอเพียงได้ปกป้องเธออีกครั้ง ก่อนจะได้ไปสู่สุคติ อุสาต้องเลือกระหว่างรั้งเขาไว้ในโลกมนุษย์ หรือปลดปล่อยเขาไปจากโลกนี้ ให้เขาได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี แต่อุสารู้ว่าการรั้งไมรอนไว้จะเป็นการเห็นแก่ตัว เธอรักเขา แต่เธอก็รู้ว่าการกักขังเขาไว้มันเป็นเวรกรรม เธอจึงตัดสินใจปล่อยเขาไป แม้ว่าหัวใจของเธอจะเจ็บปวดแสนสาหัส ไปสู่ภพภูมิที่ดีเถอะนะไมรอน ฉันเชื่อว่าเราจะได้พบกันอีกอย่างแน่นอน ขอบคุณที่ตามหาฉันจนเจอ ขอบคุณที่มาปกป้องฉันนะ ตอนนี้ถึงเวลาที่ฉันจะปลดปล่อยพันธนาการระหว่างเราสองคนจากอดีตแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในภพภูมิที่ดีกว่านี้นะ อุสาวางตุ๊กตาไว้หน้ากระจกบานใหญ่ แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องผ่านกระจก ดวงตาของตุ๊กตาเปล่งประกายราวกับมีชีวิต เธอได้ยินเสียงกระซิบสุดท้ายของไมรอน ขอบคุณที่ทำให้ผมรู้ว่า ความรักไม่ต้องมีชีวิตก็ได้ และนับจากวันนั้นก็ไม่มีจดหมายจากไมรอนมาหาเธออีกเลย เสียงทุกอย่างก็เงียบลง ร่างโปร่งใสของไมรอนค่อยๆ จางหายไป เหลือเพียงตุ๊กตาที่เธอยังเก็บไว้ในตู้แก้ว แววตาของตุ๊กตายังคงอ่อนโยนเหมือนเดิม ราวกับว่าไมรอนยังคงเฝ้ามองและปกป้องเธออยู่จากอีกภพภูมิหนึ่ง อุสายิ้มทั้งน้ำตา เธอรู้ว่าไมรอนได้ไปสู่สุคติแล้ว เขาได้พบกับความสงบที่เขาเฝ้ารอคอยมานานแสนนาน และความรักของพวกเขาจะคงอยู่ตลอดไป